สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม EP ที่ 262 นะครับ EP ที่ 262 นะครับ มีพระเก่าๆ พระสวยๆ มานำเสนอ 28 รายการนะครับ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 21 รายการละ 200 บาทนะครับ รายการที่ 22 ถึงรายการที่ 28 เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 094-612-6168 Line ID ใช้เบอร์ 0864170235 นะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่ 1 เลยนะครับ รายการแรกนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ ลงรักนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 2 นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ พระชัยวัฒน์หล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 4 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 5 นะครับ พระขุนแผนพายคู่นะครับ เนื้อดินนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 6 นะครับ รายการที่ 6 นะครับ สมเด็จเกศชัยโยพิมพ์ 7 ชั้นนะครับ อกล่องหูบายสีนะครับ ลงรักนะครับพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 7 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับพระเนื้อดินนะครับ พระเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่นะครับพี่ ต่อไปรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับพระขุนแผนนะครับ เนื้อดินนะครับพี่ เนื้ออมสีเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มนะครับ องค์พระล่ำๆนะครับพี่เนื้อโลหะเก่านะครับ ต่อไปรายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวลนวลมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ต่อไปรายการที่13นะครับ รายการที่13นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเก่าๆนวลนวลมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆพุนๆเลยนะครับพี่ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ ต่อไปรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับพระปิดตาเนื้อดินนะครับ ปิดตาเนื้อดินเก่านะครับพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อเปียกทองคำนะครับพี่ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับ เหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับพี่ หลังยันนะครับ เนื้อมันๆฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อโลหะเก่าสวยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับ เหรียญแอปเปิลหลวงพ่อทบนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับพี่ หลังยันนะครับ ปี2516นะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์พระล่ำๆเลยนะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปจะเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ รายการที่ 22 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 23 นะครับ รายการที่ 23 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อโสธรนะครับ เนื้อนวโลหะนะครับพี่ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่ 24 นะครับ รายการที่ 24 นะครับ เหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชนะครับ พิมพ์สองหน้านะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 25 นะครับ รายการที่ 25 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เก่าๆมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 26 นะครับ รายการที่ 26 นะครับหนุมานหล่อโบราณนะครับ สวยคมนะครับพี่ ใต้ฐานตอกหมายเลข number หมายเลข 3 นะครับ ต่อไปรายการที่ 27 นะครับ รายการที่ 27 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นฟ้าคำลนนะครับพี่ ใต้ฐานตอกโค้ดนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ เนื้อเก่าๆมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 28 นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวลๆนะครับพี่ เนื้อเก่าๆนะครับ ก็ครบทั้ง 28 รายการแล้วนะครับ ดูและชอบดูถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพื่อนๆมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ